อัปเดตไร่ครูหมูในช่วงปีใหม่พ.ศ. 2569 เป็นยังไงไปดู ไร่ข้าวโพดที่แห้งๆนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว นะอันนี้เป็นข้าวโพดสัตว์นะทุกคนไม่ใช่ข้าวโพดคนกินนะ นี่ฝักมันก็จะแห้งๆเหี่ยวๆนะพร้อมที่จะมาเก็บแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของบ้านข้างๆนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น ถนน ขึ้นมาจากบ้านเรา อันนี้บ้านเรา ก็จะเป็นฐานบัญชาการของพ่อเขา <laughs> ความตั้งใจคือจะสร้างเป็นกระท่อม สร้างเป็นก็เลยสร้างเป็นเพิง เป็นบ้านพักเล็กๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เอาแค่นี้ไปก่อน ใต้ต้นมะขามนี่ มะขามนี่ก็เราเก็บเกี่ยวนะครับ ดกน่าดูเลยโอ้ เขาบอกว่าต้นหนึ่งนี้ได้เป็นหมื่นนะครับ มะขามนี่ นั่งแกะกัน ส่วนไร่ข้าวโพดเราก็ ดูคร่าวๆแล้วน่าจะประมาณไร่กว่าๆนะพ่อไม่ได้ทำเยอะนะคุณหมูบอกว่าไม่ต้องทำหรอก <laughs> แต่เขาก็นะทำค่าเวลาไปนะครับ นะเพราะว่ามันมีพื้นที่ละ อันนี้ รถเกี่ยวข้าวโพดเขาไม่เข้านะครับเขาบอกว่ารถไม่ค่อยอยากจะเข้า นะพอไปติดต่อใครก็บอกไม่ว่างทันทีเพราะว่าถ้าเป็นแถวนี้มันจะเป็นก้อนหิน ที่ไม่เสมอนะครับ มันทำยาก และซึ่งทุกที่ก็จะคล้ายๆกันหมดแบบนี้นะครับ แต่ว่า รถเกี่ยวเขาจะชอบข้างล่างมากกว่านู่น นะเป็นที่แบบราบๆข้างล่าง ส่วนข้างบนเรานี่เขาไม่ค่อยอยากจะมานะครับ ทีนี้วิธีจัดการของคนแถวนี้ก็คือ นะพอตามไหล่เขาแบบนี้ ต้องทำไร่ข้าวโพดแต่ว่ารถเกี่ยวไม่เข้าเขาก็จะ จ้างแรงงานนะครับ ถามแม่เขาบอกว่า วันละ300เดี๋ยวนี้ โอ้ยหอบ <laughs> เดินขึ้นมาแค่นี้ของเราก็ใช้ประมาณสัก 5-6 คนนะแล้วก็1 วัน 1 วันเต็มๆแล้วก็ให้รถเข้ามาสี ถ้ามะขามดกๆแบบนี้ก็เห็นเงินแน่นอนนะครับ นี่ แม่บอกว่าปีหนึ่งนี่เป็นหมื่น 20,000 30,000นี่อยู่สบายๆนะครับนั่งแกะมะขามกัน เลี้ยงหลานไปแกะมะขามไป นู่นนะที่เราถึงนู่นเลยนะครับ มันจะขึ้นเขามาเนี่ยนะครับไม่ได้ลุกที่ป่านะ อันนี้เป็นที่โฉนดนะครับ มีโฉนดมีเอกสารสิทธิ์ แล้วก็ ป่าไม้เขาจะกั้นเห็นไหมป่าไม้เขาจะกั้นเสา ป้องกันชาวบ้านบุกรุกนะครับ แสดงว่าเราก็มั่นใจได้เลยว่า ถ้าเราไม่เกินเสานี้ขึ้นไป เราไม่ได้บุกรุกที่ป่าไม้แน่นอนนะครับ นี่ประมาณนี้ ที่มันไม่สวยนะครับนะตรงนี้ก็ข้างบ้านขายให้นะครับ ในราคาที่ไม่แรงมากนะครับ เราก็เลยพอจะมีปัญญาซื้อ <laughs> นะถ้าขายแพงๆก็คงซื้อไม่ได้นะ ตรงนี้ก็4 ไร่นะครับ เท่ากับที่ชัยภูมิเลย นะซื้อให้พ่อตาแม่ยายเขาทำกินก็4 ไร่ ส่วนที่นี่ก็ซื้อให้พ่อแม่ตัวเองก็4 ไร่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ ตรงนี้ขุดบ่อดักน้ำไว้ แต่ว่าน้ำไม่ขังนะครับ นะก็มันมีวิธีทำให้น้ำขังอยู่นะครับนะเพื่อนเขาทำแล้วเมื่อวานไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอยู่ นี่อยู่ตรงนี้ บ้านเพื่อนครูหมูก็ของแพรหลานลุงนะครับนะเพื่อนครูหมูแพรหลานลุง เขามาซื้อที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ปลูกพวก ผลไม้แล้วก็มาสร้างบ้านที่นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะเขาขุดที่เขาขุดบ่ออยู่บนเนินเขาเนี่ยปรากฏว่าขังน้ำอยู่นะก็มีวิธีการทำอยู่นะครับก็ไปศึกษาเข้ามาแล้วแหละ แต่ว่าของเราก็ไม่ได้ทำครูหมูก็ไม่ได้อยู่นะครับ นะให้พ่อเขาทำเขาก็อย่างว่าเหนื่อยนะ <laughs> นะก็ยังไม่ได้จำเป็นอะไรที่จะต้องใช้น้ำนะครับนะเพราะว่านี่ครับผม เราต่อน้ำขึ้นมาได้ครับ นะพวกรดน้ำรดอะไร ก็เวลาจะรดน้ำปลูกผลไม้อะไรเนี่ยก็มันทำได้อยู่ อย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นต้นทุเรียนนะ นี่ปลูกเล่นๆปลูกทดลอง นะต่อน้ำขึ้นมาได้นะครับอันนี้เป็นเนินเขาขึ้นเขาขึ้นมาสูงนะแต่ว่าต่อน้ำขึ้นมาได้เพราะว่าแท้งน้ำมันอยู่สูงนะครับแท้งน้ำของหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่บนเขาเลย มันไปคลอดลูกไว้ไหนไม่รู้อันนี้หมาจรนะทุกคน ก็คือของบ้านเราอ่ะอยู่นอกหมู่บ้านแล้วชอบมีคนเอาหมามาทิ้ง พอเอาหมามาทิ้งปุ๊บหมาแมวเลยแหละตอนนี้แมวที่บ้านนะไม่ได้เลี้ยงนะ ประมาณเป็น10 ตัว นะก็คือเนี่ยบ้านน่าจะบ้านสุดท้ายของนี่แหละ นะถัดไปก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วเขาชอบเอาหมาแมวมาทิ้งแล้วมันก็เราบ้านเราก็รับจบที่นี่ แล้วคุณหมูแพ้ขนแมวนะ หมูแพ้ขนแมวก็อยู่บ้านไม่ได้นะครับอยู่บ้านได้ทีละวันสองวันถ้าเกิดอยากจะอยู่นานก็คือต้องนั่งให้เป็นที่เลย เป็นไงล่ะ <laughs> นั่งให้เป็นที่เลยนะครับต้องนั่งประจำตรงนั้นเลยไม่เดินไปไหนเพราะว่าถ้าเดินไปไหนปุ๊บมันจะโดนตรงที่แมวนอน นะหรือไม่ก็แมวผ่านมันจะโดนพอโดนขนแมวมาปุ๊บเรียบร้อยวันทั้งวันก็คือเสียไปเลยนะครับ นะเสียวันนั้นไปเลยเพราะว่ามันจะแพ้ขนแมวแล้วภูมิแพ้ขึ้นหนักมาก นะน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลแล้วก็จามตลอดวันอะไรเงี้ย เอาหมาแมวมาปล่อยทิ้งแถวเนี้ยมันก็บ้านเราก็มันต้องรับจบ นะแล้วก็ หมาแมวมาอยู่มันจะอยู่ไม่นานนะครับ แมวอยู่นานเพราะว่าแมวอยู่หลังบ้าน นะแต่ว่าหมาเนี่ยปัญหาคือบ้านเราเป็นทางไอ้นี่ไว้ทุกคน เป็นทางที่ลงแพนะครับตรงหน้าบ้านเนี่ยเป็นทางลงเนินมานะคนที่กลับจากแพก็จะลงเนินคนที่จะไปแพก็ต้องขับกระชากขึ้นเนินขับเร็วๆนะคนที่ขับผ่านหน้าบ้านเราไม่เคยขับช้านะครับ ทีนี้เวลาหมามันมาอยู่โอ้ยหอบ เวลาหมามันมาอยู่มันออกไปถนนทีมันก็โดนรถชนตายหมด นะแล้วก็คนแถวเนี้ยเขามีค่านิยมว่า เบื่อหมา นะพ่อแม่เลี้ยงไว้กี่ตัวก็โดนเบื่อหมดนะครับ มีไอ้ตัวเมื่อกี้นะอยู่นานแล้ว <laughs> อยู่นานแล้วนะโดนเอามาทิ้งนะครับทีนี้มันก็กลัวมันระแวงคนจับไม่ค่อยได้หรอกจับไม่ค่อยโดนตัว นะเป็นหมาแบบ ภาษาอีสานเนี่ยสะดิดสะดิ้ง นะจะจับทีก็กระโดดดุ้งดุ้งแล้วก็วิ่งรอบบ้านทีแล้วก็วิ่งเข้ามาหาแล้วก็วิ่งหนีจะจับทีก็วิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยกลัวคน ตรงข้ามนี่เป็นโรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคมนะครับนะโรงเรียนที่ครูหมูเรียนตอนมัธยมแล้วก็ นะได้มาเป็นครูสอนครูอัตราจ้างสอนที่นี่อยู่ประมาณ1 ปีนะครับ โอ้โรงเรียน โรงเรียนเดี๋ยวนี้ก็ถามว่าพัฒนาเจริญขึ้นเยอะไหม ก็ได้นะ มีหอประชุม แล้วก็ล่าสุดทำผ้าป่า สร้างโดมไปไม่รู้สร้างหรือยัง นะไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ นะเวลาที่โรงเรียนหรือสถานศึกษา สถานที่ราชการต่างๆเขาทำผ้าป่าของบสร้างโดมสร้างอาคารอะไรต่างๆนะหลายๆคนคิดว่าเอ้ยขอไปอีกสัก 2-3 เดือนก็น่าจะเริ่มสร้างได้แล้วเงี้ยไม่ใช่นะครับ นะมันจะต้องผ่านกระบวนการ e-bidding กระบวนการไอ้นี่ก่อนนะขอแบบ นะขอแบบนี้ก็ต้องรอ เขาเรียกอะไร รับรองแบบโดยช่าง ที่เป็นข้าราชการของท้องถิ่นนั้น อย่างเช่น ช่างอบตหรือไม่ก็ช่างอบจอย่างเงี้ยนะเขาต้องออกแบบอีก <coughs> ออกแบบอีกไม่ใช่น้อยๆเพราะว่างานเขาไม่ใช่งานเดียวนะเขาต้องออกแบบอีกนานเลยกว่าจะรับรองนู่นนี่นั่นได้ปั๊บปั๊บถ้ามีการเปลี่ยนแบบอีกนี่โอ้โหวุ่นเลยนะครับ นะออกแบบก็หลายเดือน แล้วก็พอออกแบบเสร็จอีกก็ต้องหาผู้รับจ้างอีกนะซึ่งยากที่สุดคือการหาผู้รับจ้างนี่แหละนะครับ นะเพราะว่าผู้รับจ้างบางคนก็คือช่วงนี้งานมันก็เยอะนะคุณหมูคิดว่า นะอย่างโรงเรียนเราเองก็สร้างอาคารตอนนี้ประมูลไปรอบแรกก็ไม่ได้นะครับ ไม่มีใครมาประมูล ตอนนี้กำลังปรับแบบปรับราคาแล้วก็ประมูลรอบสองซึ่งการปรับราคาแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันอีกนะเพราะว่าราคาของมันจะขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหม เหมือนทองอ่ะขึ้นทุกวันทุกวันนะพวกเหล็กพวกอะไรก็เหมือนกัน มันก็มีการปรับราคาอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ หาช่างรับเหมาใหม่ มันก็ต้องมีการออกแบบใหม่ นะครับทำแบบใหม่ทีนี้ทำแบบใหม่ปุ๊บราคามันก็ไม่เท่าเดิม นะครับราคาไม่เท่าเดิมก็ช่างก็มีการเอ๊ะนู่นนี่นั่นอีกนะครับ นะนี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมมันช้านะครับระบบราชการมันช้า มันไม่ใช่ว่าโกงกินหรอกนะบางคนก็เกลียดข้าราชการจนขั้นถึงบอกเอะอะไรก็โกงกินถ้าไม่โกงกินนู่นมันคงเสร็จไปนานแล้วไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับ มันมีขั้นตอนของมัน นะทีแรกคุณหมูก็คิดแบบพวกท่านนั่นแหละนะแต่พอได้มารับงานพวกเนี้ยรับผิดชอบงาน บริหารทั่วไปแล้วก็มันเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารนู่นนี่นั่นนะครับนะซึ่งเราเป็นคนที่แบบเกลียดการโกงกินเป็นชีวิตจิตใจเลย ก็มาเจอเรื่องแบบนี้เราก็ ก็เข้าใจนะครับนะทำความเข้าใจกับมันว่าเออมันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็เลยได้แต่แบบก็ต้องแก้ตัวแทนไป ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ นี่ โรงพยาบาล แล้วก็ตรงชุมโรงพยาบาลนั้นนะก็จะมีพวกเซเว่นมีซีเจอะไรมีตลาดอะไรต่างๆที่แบบ มีอบตด้วยนี่ข้าง เป็นอบตนะครับ นะแล้วก็มีตลาดอะไรที่นักท่องเที่ยวต้องมาช้อปปิ้งกันนะครับ ก็คือเป็นร้านสะดวกซื้อนั่นแหละนะครับ นะแถวๆนี้ก็จะเป็นพวกแพพวกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ขึ้นไปนู่นก็จะเป็นแพพักพวกเน้นแบบธรรมชาติ เรียวๆแล้วก็พวกตกปลาอะไรต่างๆนะส่วนแพแถวๆหมู่บ้านเรานี่ก็เป็นแพท่องเที่ยวแพสนุกสนานนะครับ นะเป็นแพแบบที่เน้นกรุ๊ปใหญ่ๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ได้สอบถามผู้ประกอบการว่าแพ แถวบ้านเราเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะก็ได้คำตอบว่า ช่วงเนี้ย มันก็ซบเซา ตั้งแต่ ช่วงหลังโควิดเนี่ยช่วงหลังโควิดเนี่ยมันจะบูมพักหนึ่งเหมือนแตรวงเราเลย แตรวงเราช่วงหลังโควิดนี่บูมเหมือนคนเขาอั้นในการจัดงานนะครับที่นี่ก็เหมือนกัน หลังโควิดมันก็เที่ยวกันสนั่นหวั่นไหวเลยแล้วก็ มาต่ำตรงช่วงเนี้ยช่วงที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยคนจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย นะครับแล้วพอเป็นข่าวเป็นดังๆข่าวเป็นหนักๆขึ้นก็คนก็ไม่ค่อยมานะครับทีนี้นักท่องเที่ยวก็จะบางลงแต่ก็เยอะอยู่นะ คำว่าบางลงนี่หมายถึงว่ามันก็เยอะอยู่แหละเพราะว่าปกติก็มหาศาลมาก นะพอนักท่องเที่ยวบางลงปุ๊บคนก็ยังเยอะอยู่แต่ว่าปัญหาก็คือแพเขาเยอะนะครับ แพเขาเยอะแพเกิดใหม่เยอะนะแพแล้วก็ น่าจะมีทุกวงการสิ่งนี้ก็คือการดั้มราคาตัดหน้ากันนะครับ นะซึ่งอันนี้ก็ว่าไม่ได้นะเพราะว่าแล้วแต่ผู้ประกอบการบางคนเขาจะแบบ ทำยังไงให้เอาตัวเองเอาอยู่รอดนะคนอื่นอยู่ไม่รอดช่างมัน <laughs> หรือวงการอยู่ไม่ได้ช่างมันอะไรเงี้ยขอให้ตัวเองรอดก็พออะไร นะมันมีทุกวงการแบบนี้นะครับ นะก็จะเกิดเรื่องการตัดราคาการลดราคาการดั้มราคาเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้สอบถามผู้ประกอบการเขา นะก็มีแขกมาอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เต็มเหมือนแต่ก่อน อย่างเช่นสมมุติว่ามีแพอยู่10หลัง หรือรีสอร์ทมีห้องพักอยู่100ห้องอย่างเงี้ยก็จะมาประมาณสัก60 50 60อะไรประมาณนี้นะครับนะมันจะออกไม่เต็มเหมือนเมื่อก่อน ข้างบ้านครูหมูนี่ก็เป็นรีสอร์ทนะทุกคน เป็นรีสอร์ทเป็นห้องพักนะครับ นี่ที่นี่ก็บรรยากาศดีนะช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ฝุ่นควันพวกหมอกอะไรเริ่มขึ้นแล้ว นะอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเจอกับนี่เลยครับเห็นเหลืองๆนี่ไหม เหลืองๆนี่คือใบไผ่ใบลวกนะครับ นะฤดูใบไม้แห้งมันก็จะร่วงลงมาแล้วก็ไฟไหม้ทีนี้ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่าก็จะควันไฟป่าอีก เหมือนครั้งนั้นนะที่พาเด็กๆทีมแตรวงมาขึ้นบ้านใหม่ครูหมูนะครับแล้วก็ มาเที่ยวแพปรากฏว่าวิวพวกนี้ไม่มีเลยนะมองไม่เห็นเลยนะครับ เที่ยวแพก็เหมือนแบบเราอยู่ได้แค่ตรงแพนะมองไม่เห็นที่อื่นเลย นะวิวสวยๆเนี่ยหมดจบเลยอวสานเลยนะเพราะว่าฝุ่นควันมันเยอะนะมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะก็เลยแบบเฟลรอบนั้นถือว่าเฟลแต่ว่าเด็กๆก็สนุกสนานดีนะครับ ก็จะอาการอย่างเงี้ยหมา <laughs> ขอจับหน่อยก็ไปแล้วไปปุ๊บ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 นู่นนะไปแล้ว แล้วก็จะวิ่งกลับมาอีกที เนี่ยแป๊บเดียวลงไปถึงบ้านแล้วหมามันแรงดี ถ้าเป็นเราให้วิ่งแบบนี้โอ้ย ตาย โอเคเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับมาอัปเดตพื้นที่ให้ดูนะครับนะ เพื่อเป็นการบอกว่าบ้านครูหมูไม่ได้เป็นคนร่ำรวยไม่ได้เป็นคนเศรษฐีหรือไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะมาตั้งแต่ต้นนะครับบ้านเรายากจนมากนะครับเราเริ่มต้นที่นี่ด้วยการที่พ่อเก็บเงินได้10,000 บาทแล้วมาขอซื้อที่เขาใน หนึ่งงานมาขอซื้อที่เขาหนึ่งงานในราคา 10,000 บาท นะครับ ก็ ต่อมาก็ได้ขยายมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนในบ้านยากจนมากนะครับ อยู่สุพรรณก็ไม่ได้ อยู่สุพรรณก็ ขายที่ขายทางอะไรหมดอะไรประมาณนี้นะครับ นะทีนี้ก็เลย ได้มาย้ายมาจับจองมาหาที่ที่นี่นะครับ ซึ่งก็มาได้ที่นี่น่าจะมีโชควาสนาร่วมกันอยู่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางท่านก็ อำนวยอวยชัยให้ครูหมูได้เป็นเจ้าของที่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเดินสำรวจต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดระยองกันแล้วนะครับผม พามาดู ที่ติดป่าหน่อยก็ได้ อันนี้ที่ติดป่า ผู้คนก็จะใช้สัญจรหาเห็ด มาหา ของป่า เนี่ยครับ ที่บอกว่าเป็นรั้วของ ป่าไม้ นี่เขาจะฝังไว้แบบนี้เลยนะ เราไม่สามารถย้ายได้นะครับ อาจจะมีคนมาแหวกลวดหนามบ้างเพราะว่า เขามาหาของป่ากันนะครับ หน่อไม้เห็ดอะไรเงี้ย หาได้นะครับแถวนี้ แต่ว่าเขาห้ามอย่างเดียวคือห้ามตัดไม้นะครับ